สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kkmind station ค่ะ วันนี้นะคะ มายจะมาแชร์วิธีการรวมรูปภาพและวีดีโอให้อยู่บนชิ้นงานเดียวกันแบบนี้ค่ะ โดยแอปที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นแอปฟรีที่มีทั้งในระบบ Android และ iOS เหมือนเดิมเลยค่ะ แอปนี้นะคะ เขาก็มีชื่อว่า Photo Grid ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดและเข้ามาที่หน้าแอปแล้ว เขาจะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะเลย แต่วันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องมือกริดนะคะ พอกดเข้ามาแล้ว เขาก็จะให้เราเลือกรูปและวิดีโอที่เราต้องการ ก็กดเลือกไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดถัดไป เราก็จะได้รูปและวิดีโอที่อยู่รวมกันแบบนี้แล้ว และถ้าเรายังไม่ถูกใจรูปที่เขาจัดเรียงมาให้นะคะ เราก็สามารถย้ายเขาได้ค่ะ โดยการกดเลือกที่รูปหนึ่งที แล้วกดคำว่าสลับ จากนั้นก็กดเลือกช่องที่เราต้องการจะย้ายเขาไปค่ะ เขาก็จะทำการสลับรูปให้เราอัตโนมัติเลย ส่วนตรงลูกศรสีฟ้านี้นะคะ เราสามารถเลื่อนปรับย่อขยายช่องได้ตามต้องการเลยค่ะ และถ้าใครจะปรับขนาดของกรอบรูปนะคะ ให้กดเลือกที่ขอบ และเลื่อนปรับเพิ่มลดขนาดของขอบ ช่องว่างระหว่างรูป และความโค้งมนของรูปได้เลยค่ะ ถ้าต้องการจะปรับแต่งพื้นหลังนะคะ ให้เลือกที่พื้นหลัง และเลือกได้เลยค่ะว่าชอบแบบไหน ก็ลองไปเลือกปรับกันดูนะคะ แต่ในส่วนของพื้นหลังที่เขามีรูปมงกุฎอยู่ เราต้องสมัครแบบพรีเมียมก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้ ตัวแอปนี้นะคะ เขาจะมีลายน้ำติดมาด้วย ถ้าเราไม่ต้องการก็กดลบทิ้งไปได้เลยค่ะ และในส่วนนี้เขาจะมีลายน้ำเป็นแบบให้ใส่โลโก้ของเราเองได้ มีแบบใส่เป็นชื่อแบรนด์เรา หรือจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆก็มีนะคะ แต่เราก็ต้องสมัครเป็นพรีเมียมก่อนอีกเหมือนกัน เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึกค่ะ เขาจะบังคับให้เลือกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบพี นะคะ แต่ถ้าเราสมัครเป็นพรีเมียมแล้ว เราก็สามารถเลือกคุณภาพเป็น หนึ่งพันแปดสิบพี หรือ เอช ดี โฟร์ เค ได้ค่ะ เป็นไงคะทุกคน แอปเขาใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็ลองนำไปปรับใช้กับงานของทุกคนดูนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วมายจะมาแชร์เทคนิคดีๆแบบนี้อีกค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย